เอาครับ วันนี้คุณตาพามา วัดราชนัดดา หรือโลหะปราสาทนี่ซึ่งสถาปนาขึ้นมาในตั้งแต่รัชกาลที่สาม เป็นโลหะปราสาทแหล่งที่สามของโลก โลหะอันที่หนึ่งคืออยู่ที่อินเดีย แล้วก็ที่เนปาลหรือที่ไหนที่สองและสามไทย แต่ยังคงเหลืออยู่ แต่ประเทศไทยนอกนั้น คงจะทรุดโทรมไปตามสภาพนะเดี๋ยวเราจะได้ดูขึ้นไปถึงชั้นสูงสุดเลยครับ ชั้นข้างบนนั้นมีพระบรมสารีริกธาตุเราจะได้ดูไปเรื่อยๆ ตามแต่ตากล้องซึ่งมองไม่เห็นภาพ ได้แต่จับโม้ไปเรื่อยๆอืมก็สวยงามมาก เป็นสิ่งที่สถาปัตยกรรมที่สวยงาม นี่คนอยากไปดูคนที่หนึ่ง แล้วเราจะไปทางไหนต่อ
พ่อยืนตรงนี้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาครับเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปชมทุกๆชั้น ว่ามีอะไรบ้าง เห็นอะไรบ้าง ครับ เจอกันในคลิปหน้า